สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ชามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้คุณคุณฟังอีกแล้วค่ะ หากคุณคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นิทานอีสป เรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองตายายผู้แสนยากจนอาศัยอยู่ที่กระท่อมเก่าๆในป่ากว้างอย่างสงบสุข แต่จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อตาเฒ่าพบว่า ห่านที่เลี้ยงไว้นั้นออกไข่มาเป็นสีทองอร่าม ยายยาย ดูนี่สิ ตาเจออะไร ห่านของเราออกไข่มาเป็นทองคำด้วยล่ะ ตาเฒ่าร้องเสียงดัง จริงหรือตาเฒ่า จู่ๆห่านมันจะออกไข่มาเป็นทองคำได้ยังไงกัน ยายเฒ่าถามกลับแบบไม่เชื่อหูตัวเอง ถ้ายายไม่เชื่อ เดี๋ยวตาเอาไข่ใบนี้ไปให้ร้านทองในเมืองดูก่อนก็แล้วกัน จะได้รู้กันไปเลยว่านี่คือทองคำจริงหรือปลอม พูดจบตาเฒ่าก็รีบเดินทางไปยังร้านทองในเมืองทันที เมื่อตาเฒ่ามาถึงร้านทองจึงยื่นไข่ห่านปริศนาให้ช่างทองตรวจดูอย่างละเอียด เมื่อช่างทองยืนยันว่านี่แหละคือทองคำของแท้ ตาเฒ่าก็เสนอขายไข่ทองคำใบนั้นอย่างไม่รอช้า แล้วมุ่งหน้ากลับบ้านไปบอกข่าวดีกับยายด้วยความตื่นเต้น ยายยาย ไข่ใบนั้นคือทองคำของจริง ตาได้เงินกลับมาตั้งเยอะแน่ ต่อไปนี้เราจะรวยกันแล้วนะ พูดจบแล้วทั้งสองก็กอดกันอย่างมีความสุข จากวันนั้นเป็นต้นมา สองตายายก็หมั่นเก็บไข่ทองคำไปขายทุกวัน จนกลายเป็นเศรษฐีและมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ แต่วันหนึ่ง ตาเฒ่าก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมห่านของเขาถึงออกไข่ได้เพียงวันละฟองเท่านั้น จึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า ยายเฒ่า วันนี้เราไปผ่าท้องห่านกันดีกว่า จะได้เอาไข่ทองคำทั้งหมดในนั้นไปขายทีเดียว มัวแต่เก็บวันละฟองแบบนี้มันจะไปทันกินอะไร ตาเฒ่าเอ่ยชวน ก็ดีเหมือนกันนะตา เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางเข้าเมืองทุกวัน ยายเฒ่าเห็นดีเห็นงามไปด้วย ว่าแล้วก็ไม่รอช้า สองตายายรีบจับห่านมาผ่าท้องทันที แต่ปรากฏว่า ในท้องของห่านนั้นไม่มีไข่ทองคำอยู่เลยแม้แต่ฟองเดียว แถมทั้งสองยังต้องสูญเสียห่านของพวกเขาไปโดยไม่มีโอกาสเก็บไข่ทองคำไปขายอีกเลย เอาล่ะค่ะ เรื่องราวของนิทานอีสปเรื่องห่านกับไข่ทองคำก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถึงแม้ว่านิทานเรื่องนี้ จะเป็นนิทานสั้นๆก็ตาม แต่ว่านิทานอีสปทุกเรื่อง ก็มักจะมีข้อคิดบางอย่างให้กับเราอยู่เสมอ แล้วคุณคุณล่ะคะ คิดว่าอีสปผู้ที่เป็นเจ้าของนิทานเรื่องนี้ เขาพยายามที่จะบอกอะไรกับเรากันแน่สำหรับชาแล้ว ชาคิดว่า เราควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ ไม่อย่างนั้นชีวิตจะไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกับสองตายายในนิทาน หรือเป็นดั่งสุภาษิตไทยที่ว่า โลภมาก มักลาภหาย นั่นเองค่ะ ในครั้งต่อไป ชาจะมีนิทานเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณคุณฟังนั้น โปรดติดตามชาด้วยนะคะ และถ้าหากคุณถูกใจการเล่านิทานของชา กรุณาสนับสนุนด้วยการกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ